ที่รู้ๆได้เตรียมตัวใช้เงินแน่นอนในเดือนหน้าเดือนตุลาคมก็คือพรุ่งนี้แล้วนะครับผมสำหรับเดือนกันยาวันนี้ก็เป็นวันที่ 30 แล้วนะครับผม ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย เดือนหน้าเดือนตุลานะครับเตรียมตัวใช้เงินได้เลยนะครับผมมีเงินเข้าจริงมีเงินเข้าชัวร์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเตรียมรูดซื้อของให้กระจุยกระจายไปเลยนะครับผม ข่าว 3 ทีวีขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันนะครับเป็นเช้าแล้วนะประมาณ 8-9 โมงก็ไม่เช้านะก็ ขอสวัสดีนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็คือแบบว่าดีใจครับเฮเฮเฮครับเฮทั้งประเทศนะครับวันนี้จะมาเจาะลึกลงนะครับเกี่ยวกับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่าเขาได้สิทธิอะไรบ้างนะครับแต่ที่สำคัญนะครับผมน้อยใจมากเลยนะครับว่าทำไมที่ประชุมคณะมติ เมื่อวานอ่ะทำไมเขาไม่บอกวันที่ว่าเงิน500จะเข้าเมื่อไหร่แต่ไอ้200 300เนี่ยมันจะเข้าทุกต้นเดือนอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดราชการหรือว่าวันอะไรนะครับแต่วันนี้นะครับผมขอถามคำถามพ่อแม่พี่น้องก่อนนะครับก่อนเข้าเนื้อหานะ ถ้าเงินเข้าแล้วสิ่งแรกที่คุณจะไปรูดซื้อคืออะไรนะครับเม้นบอกใต้คลิปหน่อยนะครับเพราะว่าจะเป็นการรวบรวมข้อมูลนะครับว่าอยากรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องต้องการซื้อของอะไรมากที่สุดในการรูดซื้อบัตร ในการจ่ายเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยใช้ซื้ออะไรมากที่สุดนะครับลองเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมเม้นให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับเมื่อวานผมเห็นเขาออกมาพูดนะครับโอ้โหเสียงหอบๆเหมือนเหนื่อยๆอ่ะ อายุก็เยอะละเนาะ ก็ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาคงสมองแตกแล้วครับ ก็สุดยอดจริงๆนะครับนับถือใจนะครับอ่ะอย่าลืมเม้นนะเม้นว่า ซื้ออะไรรูดซื้ออะไรนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมมาเข้าเนื้อหาของเราดีกว่านะครับไม่รอช้านะครับผมก็เมื่อวานนะครับผม10 ชั่วโมงที่แล้วนะครับศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีนะครับผมเขาก็PMOC นะครับผมเขาก็ได้มีการโพสต์นะครับ เฮ้เฮ้เฮ้นะครับแล้วก็โพสต์ที่หน้ารูปกรุงไทยนะครับอันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมไม่กดเงินสดไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่คิดเหมือนผมเลยนะครับผมก็มีการลงภาพประกอบนะครับเขาได้ลงภาพประกอบไว้ว่า คงไม่มีคนเข้าใจผิดไปกดเงินที่ตู้กรุงไทยนะครับอย่างเงี้ย1ผู้ได้รับเงินซื้อสินค้า300 บาท ต่อเดือนนะครับเพิ่มเป็น800 บาท2ผู้ได้รับเงินซื้อสินค้า200 บาทต่อเดือนเพิ่มเป็น700 บาทนะครับ สามารถใช้ซื้อสินค้าในร้านค้าธงฟ้า ร้านค้าประชารัฐและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหากไม่หมดไม่สามารถสะสมข้ามเดือนได้แต่ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้อีกนะครับผมอ่ะก็คือสรุปง่ายๆนะครับผมอันนี้ภาพประกอบเขาอาจจะผิดที่นิดนึงนะครับที่จริงไม่ต้องเป็นร้านค้าธงฟ้าประชารัฐเนาะนะครับ ก็ตรงๆครับกดเงินสดไม่ได้นะครับผม ตรงๆเหมือนกันครับใช้ไม่หมด สิ้นเดือนมาหายแน่นอนนะครับผมดึงคืนนะครับ แล้วเดือนใหม่โอนเข้ามาอีก500เพิ่มพิเศษมาอีก500นะ ที่แนะนำว่าถ้ามีเงินเข้าแล้วนะครับให้รีบไปใช้เลยนะครับรูดปื๊ดรูดปื๊ดรูดกระจุยกระจายไปนะครับผมอันนี้ก็ อยากจะบอกว่าขอให้พ่อพี่น้องอ่ะ ตั้งสตินะครับผมเวลาฟังข่าวฟังอะไรอ่ะ บางทีข่าวอ่ะมันอาจจะบอกว่าเดือนตุลาเงินเข้านะครับแต่ตอนเนี้ยข่าวเพิ่งเดือนกันยาเองนะครับรีบวิ่งไปกดตังนะครับผมบางคนนี่โหบ้านอยู่ตัว ชานเมืองชานอำเภอนู่นนะครับต้องเข้าตัวอำเภอเข้าตัวเมืองเพื่อไปที่ตู้ ATM นะครับเพื่อไปกดเงินนะครับแต่พอไปถึงแล้วปรากฏว่าอ้าวไหนบอกดูข่าวแล้วเงินเข้าไงนะครับ คุณอ่ะไม่ดูวันที่ไม่ดูอะไรเลยว่าเงินเข้าเนี่ยกดเงินสดได้ไหม ที่สำคัญนะครับ มันใช้ทำอะไรรูดซื้อสินค้าหรือเปล่ามันเป็นเงิน สวัสดิการของคุณหรือเปล่าคุณเป็นคนแก่หรือเปล่าเป็นคนถือบัตรคนจนหรือเปล่าเป็นคนที่กลุ่มเปราะบางหรือเปล่านะครับบางทีลงข่าวลงอะไรไปอยากให้ชัดเจนนะครับผมว่าประเภทไหนกลุ่มไหนที่ได้เงินนะครับบางทีตัวเองเป็นกลุ่มเยียวยา 5,000 3 เดือนเงี้ยแล้วมาโวยวายบอกว่าไม่เห็นเงินเข้าบัตรกรุงไทยเลยผมก็ใช้กรุงไทยกรุงไทยเขา คนที่เข้าบัตรน่ะต้องเป็นคนที่ถือบัตรคนจนนะครับผมที่รัฐบาลช่วยเปล่าๆเนี่ยแล้วที่สำคัญนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมคำถามที่ถามเข้ามาเรื่องบัตรคนจนเนี่ยคนเก่าคนใหม่เนี่ยจะลงทะเบียนกันเมื่อไหร่นะครับผมแล้วคนที่ถือบัตรอยู่แล้วต้องลงทะเบียนใหม่ไหมนะครับผมก็แนะนำว่า ในแนวคิดของผมเองนะก็คือไม่ต้องลงทะเบียนใหม่สำหรับคนเก่านะครับแต่คนใหม่ก็เปิดรับสมัครเข้ามานะครับตลอดนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คนเก่าที่ถือบัตรแล้วเขาอาจจะมีการคัดออกนะครับเพราะว่าบางทีงบประมาณมันก็ต้องจำกัดให้กับคนที่จนจริงๆนะครับใครที่จนไม่จริงหรือว่าหลุดพ้นจากความจนแล้วหรือว่าหายจนแล้วก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ออกนะครับไม่รู้ว่าเขาจะใช้การตรวจสอบแบบไหนสำรวจแบบไหนอาจจะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาคัดกรองหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามกระบวนการของรัฐนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอเตือนภัยอีกอย่างหนึ่งนะครับลืมบอกนะครับ เมื่อวานเกี่ยวกับเกษตรกรนะเกษตรกรเขาไม่มีการถามเข้ามาไม่มีการในที่ประชุมเลยนะผมก็พยายามฟังว่าจะมีการพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือเกษตรกรไหมนะครับอดใจอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เป็นเกษตรกรก็ลองเม้นใต้คลิปนี้หน่อยนะครับว่าเป็นเกษตรกรนะครับเดี๋ยวผมจะตามข่าวให้นะครับแต่เมื่อวานที่ประชุมไม่มีข่าวเกษตรกรเลยนะครับ เดี๋ยวผมตามให้นะครับขอเตือนภัยนะครับผมเรื่องไลน์ปลอมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นธกส.หรือว่าธนาคารอื่นนะครับถ้ามีการทักมาขอข้อมูลจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่าให้นะครับอย่างเช่นเลข13หลักเบอร์โทรทะเบียนบ้านที่อยู่นะครับทุกธนาคารน่ะถ้าเราไปเปิดบัญชีเขาอ่ะเขามีข้อมูลเราอยู่แล้วนะครับแต่ไอ้พวกเนี้ยจะมาลวงเอาข้อมูลเรานะครับไปทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับเตือนนะครับอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปให้ข้อมูลเขานะครับผมแนะนำว่าให้บล็อกทิ้งไม่ก็ไปแจ้งความนะครับผมจากนั้นนะครับ แนะนำว่าการดูธนาคารจริงของแต่ละธนาคารน่ะดูง่ายๆคือธนาคารแต่ละธนาคารน่ะเขาจะไม่มีการลวงขอข้อมูลเขาจะแนะนำสินเชื่อของเขาผลิตภัณฑ์ของเขานะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้ระบาดหนักมากนะครับเรื่องหาคนจ้างคนดู YouTube นะครับ5คลิป100 บาท10คลิป300 20คลิป 1,000 นะครับอันนี้เตือนเลยนะครับอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปอะไรนะครับผมบางทีเราแอดไลน์ไปแล้วปรากฏว่าชวนเล่นการพนันเล่นเกมแคนดี้เล่นบาคาร่าเล่นหวยเล่นนู่นเล่นนี่นะครับผมแถมอีกอย่างหนึ่งนะครับผม มีอีกมุกหนึ่งนะครับโหหลายมุกเหลือเกินนะพวกเนี้ยฉลาดเกินนะครับผมกู้เงิน 10,000 ผ่อนเดือนละ500นะครับผมโอ้โหเป็นผมผมก็อยากกู้ครับ 0% ต้อง10 เดือนเนี่ยโอ้โหเกินไปแล้วนะครับผม แต่ที่สำคัญพอทำเรื่องเสร็จปุ๊บ ไม่วุ่นวายไม่ต้องมีคนค้ำแต่ขอค่ามัดจำ300โอนมาให้มันก่อนนะครับจำไว้เลยนะครับผมโอนก่อนเท่ากับโกงนะครับผมไอ้พวกเนี้ยหากินกับความลำบากของประชาชนนะครับผมทำนาบนหลังคนเนี่ยพวกเนี้ยแล้วก็เยอะมากนะครับเข้ามาโพสต์ในกลุ่มข่าว3ทีผมเตะทิ้งหมดเลยนะครับผมไม่ไว้นะครับผมเพราะว่า เอาเปรียบประชาชนนะครับผมไม่ชอบเลยคนพวกเนี้ย ก็เตะทิ้งหมดเลยนะถ้าใครเจอในกลุ่มก็ช่วยกดรายงานแอดมินหน่อยนะครับจะได้เตะมันออกไปนะครับผมไม่ชอบจริงๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีคนเดือดร้อนหลายคนแล้วก็โดนหลอกหลายคนละอ่ะอย่างเช่นมันหลอกเอาค่ามัดจำเนี่ยคนละ300เนี่ย100คนเนี่ยมันก็ได้เป็น 3,000 30,000 แล้วนะ ลองคิดดูนะครับผม ฟาดกันไม่เท่าไหร่แล้ว คนละ300มันหลอกได้100คนเนี่ยมันได้เงินไปแล้ว 30,000 นะครับก็ลองคิดดูว่าคนในกลุ่มผมมีเป็นแสนๆน่ะไม่รู้ว่าจะ โดนหลอกไหมคนติดตาม YouTube อีกนะครับแต่ใครที่ติดตามข่าว3ทีวีอ่ะจะรู้เลยว่าข่าว3ทีวีเตือนตลอดอย่าไปหลงเชื่อนะครับก็จะหลุดพ้นนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีเงินสดเข้าบัตรคนจนบางรายการนะครับผมแต่บางคนอาจจะลืมรหัส ATM ของตัวเองไปแล้วนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนได้ที่ตู้ ATM เลยครับกรอกรหัส6หลักไปเลยถ้าลืมรหัสจำไม่ได้ก็ใส่เลขตอง1เข้าไปนะครับผมจากนั้นก็เลือกลืมรหัสนะครับแล้วก็ตรวจสอบเบอร์โทรถ้าเบอร์โทรนี้เรายังใช้อยู่ก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับจำนวน2ครั้งนะครับผมจากนั้นก็จะมี OTP มาให้เรากดยืนยันนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็โทรที่ 021092345 ครับที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับผมหรือง่ายกว่านั้นก็คือถือบัตรไปเลยแล้วบอกเจ้าหน้าที่ว่าช่วยเปลี่ยนรหัสบัตรให้หน่อยครับลืมก็ว่ากันไปนะครับผมเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาอ่ะจะเปลี่ยนให้แบบง่ายและเร็วนะครับแล้วก็ดีไม่ดีเขาจะไปสอนเราเปลี่ยนหน้าตู้ด้วยนะครับครั้งต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นนะครับผม อ่ะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้ามีคำถามถามมาเลยนะครับผมข่าว3ทีวียินดีรับฟังเสมอนะครับผมแต่ไม่ต้องตกใจข่าว3ทีวีไม่พิมพ์ตอบเม้นต์ไม่ตอบอะไรนะครับแต่ข่าว3ทีวีอ่านทุกเม้นต์นะครับผมแล้วก็หยิบคอมเมนต์นั่นน่ะมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามในคลิปหน้าแบบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ถือบัตรคนจนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้ถือบัตรคนจนก็อดใจอีกนิดนึงนะครับว่าเขาจะเปิดลงทะเบียนเร็วๆนี้แหละน่าจะนะครับผมเร็วๆนี้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 TV เอาไว้เลยนะครับผมเพราะว่าท่านจะได้ไม่พลาดสิทธิโอกาสต่างๆนะครับผมสำหรับ การแจกเงินการช่วยเหลืออะไรต่างๆนานาจากรัฐบาลไม่ว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือคนละครึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยคนละครึ่งมาแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากคนละครึ่งเมื่อไหร่จะตามข่าวให้นะครับชัดเจนแล้วคนละครึ่งไม่ต้องห่วงนะครับผมได้แน่นอนนะครับผมอ่ะนะครับอย่าลืมกดติดตามข่าว3ทีวีไว้เลยนะครับผมสำหรับนี้ข่าว3ทีวีต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาอยู่ดีเพราะว่าลาไปก่อนนะครับผมก็ขอสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็กผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ